เรื่องของตัว CPTPP กันหน่อย
ก็เป็นเรื่องของข้อตกลงการค้าแบบพหุภาคีว่างั้นเถอะนะ
เป็นประเด็น นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้มันคือ TPP นะคะ Trans-Pacific Partnership นะคะซึ่งมีอเมริกานะคะบารักโอบามาเนี่ยเป็นคนตัวตั้งตัวตีนะคะแต่หลังจากนั้นพอทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์เข้ามารับตำแหน่งนะคะเขาก็ถอนตัวนะคะสหรัฐเนี่ยก็ถอนตัวจาก
อืม อืม โตโผใหญ่อ่ะอืม
TPP ไปทางด้านของชื่อก็เลยเปลี่ยนไปนะคะเป็น CPTPP นะคะหรือว่าชื่อเต็มนะคะคือ Comprehensive and Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership เรื่องนี้เป็นประเด็นที่บ้านเราตั้งคำถามกันมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะคำถามคือเราจะเข้าดีไม่เข้าดีอย่างไรบ้างล่าสุดนะคะ KKPResearch นะคะหรือว่าทางฝ่ายวิจัยของภัทรเกียรตินาคินเขาทำบทวิจัยแล้วก็วิเคราะห์มาน่าสนใจในหลายประเด็นนะคะพูดถึงสาเหตุนะคะว่าถ้าเราไม่เข้าเนี่ยนะคะจะส่งผลเสียมหาศาลใน2มิติมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราติดตามกันกับอีกเรื่องนึงคือแล้วสิ่งที่เราควรทำโดยเฉพาะภาครัฐเนี่ยคืออะไรมาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นก่อนนะคะกับเรื่องของความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนี้ต้องยอมรับว่าทาง KKPResearch บอกว่าไทยเนี่ยไม่ควรรีบปฏิเสธข้อตกลงนี้นะคะเพราะว่าอาจจะเกิดต้นทุนมหาศาลและกระทบต่อการแข่งขันด้านการส่งออกด้วยต้นทุนมหาศาลต้นทุนแรกนะคะก็คือผลกระทบด้านการส่งออกค่ะเพราะว่าตอนนี้แม้สหรัฐเองจะยังไม่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกนะคะแต่มีการคาดการณ์ว่ามีโอกาสเหลือเกินนะคะที่สหรัฐอเมริกาจะกลับเข้ามาในยุคของโจไบเดนนี้นะคะเพราะว่าทางด้านของสหรัฐก็อาจจะอยากใช้ CPTPP นี่แหละเป็นเครื่องมือในการกีดกันการขยายอิทธิพลของจีนในภูมิภาคเอเชียนะคะในแง่ของสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐที่ยังไม่ได้เบาลงเลย จริงๆแล้วถ้าคุณผู้ชมจำกันได้ก่อนหน้านี้นะคะเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมามีการลงนาม RCEP นะคะซึ่งถือว่าเป็นการลงนามเรื่องของการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกและนั่นไม่มีสหรัฐแต่มีจีนดังนั้นถ้าทางด้านของสหรัฐเองนะคะยังไม่เข้ามาใน CPTPP นี้อีกนะคะจีนก็จะเข้ามามีบทบาทอำนาจอย่างมากในแง่ของการค้าโลกโดยเฉพาะในฝั่งของซีกโลกตะวันออกดังนั้นจะมีการคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จีน ที่คานอำนาจอยู่นี้จะถูกสหรัฐเนี่ยกลับเข้ามานะคะเพื่อที่จะมาอยู่ใน CPTPP เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าตอนนี้สมาชิกมีใครบ้างนะคะและถ้าสหรัฐกลับเข้ามาจะเป็นอย่างไรนะคะกราฟิกแรกนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูฝั่งซ้ายก่อนนะคะฝั่งซ้ายเนี่ยคือสมาชิก CPTPP ในปัจจุบันคิดเป็นสัดส่วน GDP อาจจะยังไม่มากนักนะคะเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีญี่ปุ่นเนี่ยแหละที่เป็นพี่ใหญ่นะคะสัดส่วนมากที่สุดใน GDP โลกประมาณ 5.7% แต่คุณผู้ชมคะถ้าอเมริกามามันจะกลายเป็นกราฟฝั่งขวามือทันทีนะคะคือสหรัฐได้คิดเป็นส่วน 24% ของ GDP โลกและน่าจะทำให้ทั้งหมดนะคะที่อาจจะกลับเข้ามาได้ก็คือเช่นสหรัฐหรือแม้แต่สหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษเนี่ยนะคะถ้ากลับเข้ามาแล้วเนี่ยจะทำให้ CPTPP นะคะหรือว่า TPP เดิมเนี่ยแหละมีสัดส่วนนะคะคิดเป็น 44% ของ GDP โลกครอบคลุม 17% ของประชากรซึ่งส่วนนี้ไม่น้อยนะคะ และนั่นก็เท่ากับว่าถ้าไทยไม่เข้าร่วมอาจจะนะคะไม่มีโอกาสกลับไปเจรจาได้หรือไม่ก็มีกฎเกณฑ์หลายอย่างที่จะเข้มงวดมากขึ้นนะคะซึ่งทางด้าน KKPResearch มองว่า 2 ปีหลังจากนี้มีโอกาสค่ะที่โจไบเดนจะตัดสินใจกลับเข้ามา CPTPP อีกครั้งหนึ่งนี่คือความเสี่ยงแรกถ้าเราไม่เข้าไปมีส่วนแบ่งไม่เป็นมีส่วนร่วมการส่งออกของเราที่จะมีโอกาสนะคะกินสัดส่วนนะคะกับบรรดา 44% ของ GDP โลกอาจจะหายไปได้เช่นกันในขณะที่ความเสี่ยงที่ 2 ที่จะตามมานะคะก็คือเรื่องการย้ายฐานการผลิตของประเทศที่อยู่ในข้อตกลงค่ะประเทศหนึ่งเลยที่กราฟเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมเห็นคือญี่ปุ่นที่อยู่ใน CPTPP แล้วนะคะญี่ปุ่นเองเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมาไทยคิดเป็นสัดส่วน 1 ใน 3 ของการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศทั้งหมดนะคะหรือว่า 33% และ 40% ของการลงทุนจากญี่ปุ่นเนี่ยเป็นภาคการผลิตนะคะโดยเฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยมีความสำคัญอย่างมากในการส่งบ้านเราอย่าลืมนะคะบ้านเราเนี่ยปกติแล้วนะคะผลิตรถยนต์ปีนึงประมาณ2ล้านคันครึ่งหนึ่งส่งออกและนั่นส่วนใหญ่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นด้วยดังนั้นถ้าญี่ปุ่นออกไปหรือแม้แต่ไปมีสิทธิพิเศษทางการค้ากับประเทศอื่นที่ไม่มีไทยคำถามคือเขาจะอยู่ไทยเพื่ออะไรอันนี้เป็น question mark ตัวใหญ่ๆนะคะดังนั้นสิ่งสำคัญคือกราฟิกที่2นะคะที่เมื่อสักครู่ขึ้นมาเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะส่งผลต่อบ้านเราใน2มิติด้วยกัน1ก็คือ impact ต่อ GDP คือกราฟเข้มนะคะจะทำให้ GDP บ้านเราหดตัวลงในมุมของ KKP นะคะประมาณ 0.6% ส่วน Impact หรือว่าผลกระทบต่อการส่งออกคือ 0.19% นะคะดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราเองอาจจะได้รับผลกระทบอย่างมากหากเราไม่เข้าร่วมนะคะใน2มิติคือ1ก็คือเรื่องญี่ปุ่นย้ายฐานการผลิตกับ2คือภาคการส่งออกแต่ไม่เพียงเท่านั้นค่ะเพราะว่าการผลิตภาคอื่นๆก็อาจจะเจอความเสี่ยงการย้ายฐานการผลิตเช่นกันนะคะและน่าจะทำให้แรงงานไทยที่เป็นภาคการผลิต6ล้านคนหรือครึ่งหนึ่งของภาคเกษตรเนี่ยเสี่ยงที่จะเผชิญกับภาวะรายได้ที่อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะทั้งการลดลงของรายได้รวมถึงการจ้างงานจำนวนมหาศาลเช่นกัน ไปดูหนึ่งกราฟิกนะคะที่สะท้อนถึงเรื่องของความเป็นไปได้นะคะในการเพิ่มขึ้นของ FTA ฝั่งซ้ายมือคุณผู้ชมค่ะเป็นภาพที่สะท้อนนะคะว่า Free Trade Agreement หรือข้อตกลงทางการค้าในช่วงที่ผ่านมานะคะในอาเซียนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญคุณผู้ชมเห็นไหมคะกราฟตั้งแต่ปี 2006 จนถึงณปัจจุบันเนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึงประมาณ 30% ด้วยกันในขณะที่ถ้าเราไปดูแล้วนะคะประเทศที่มีโอกาสนะคะที่บริษัทญี่ปุ่นเนี่ยตั้งใจจะขยายการส่งออกไป 10% กว่าๆเนี่ยเป็นยุโรปกับอเมริกาซึ่งยุโรปกับอเมริกานี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าบังเอิญว่าเขาเข้ามาร่วม CPTPP จริงเนี่ยนะคะก็จะทำให้สิทธิพิเศษของญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นและเขาก็จะเข้าไปลงทุนในประเทศที่มีสิทธิพิเศษเหล่านั้นด้วยและหนึ่งในนั้นก็คือเวียดนามนั่นเองนะคะซึ่งเวียดนามเองจริงๆแล้วถ้าเราไปดูเนี่ยนะคะเขาทำตัว Free Trade Agreement เนี่ยกับหลายเจ้าทีเดียวนะคะกราฟิกนี้คุณผู้ชมลองดูฝั่งขวามือค่ะตั้งแต่ปี 2007 เป็นต้นมาประเทศไทยเนี่ยนะคะทำตัว FTA กับชิลีนะคะเพียงแค่ FTA เดียวเท่านั้นแต่เวียดนามค่ะทำทั้งชิลีเกาหลีใต้ยูเรเชียหรือแม้แต่เข้าไป CPTPP และที่ล่าสุดแล้วก็เป็นข่าวใหญ่คือยุโรปหรือว่าสหภาพยุโรป EU นั่นเองแต่ไทยไม่มีนะคะนั่นก็สะท้อนว่ากฎระเบียบใหม่ๆเนี่ยนะคะแม้ว่าเราจะไม่เข้า CPTPP แต่มีโอกาสค่ะที่เราอาจจะต้อง ปรับตัวเพื่อเข้ากับกฎระเบียบใน FTA อื่นๆอยู่แล้วด้วยนะคะเพราะว่ากลไกเหล่านี้ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพให้เกิดขึ้นได้แล้วก็ปัญหาและความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนี้ก็คือธุรกิจบางส่วนอาจไม่สามารถแข่งขันกับธุรกิจต่างชาติได้ KKPResearch จึงมองนะคะว่าทางออกระยะสั้นก็คือควรเจรจายืดเวลาในการบังคับใช้กฎเกณฑ์ใน CPTPP ออกไปก่อนนะคะเพื่อชะลอผลกระทบแล้วก็เตรียมความพร้อมแต่ท้ายที่สุดแล้วระยะยาวนะคะควรจะมาจากการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจในการพัฒนาผลิตภาพพัฒนาความสามารถของเกษตรกรนะคะและตอนนี้เนี่ยการเข้าร่วมเนี่ยยังอยู่ขั้นตอนของการเจรจาเท่านั้นยังไม่ควรรีบปฏิเสธข้อตกลงนะคะแต่ควรศึกษาทั้งผลดีและผลเสียที่เกิดขึ้นก่อนและเตรียมความพร้อมให้เราได้รับผลกระทบน้อยที่สุดแต่ระยะยาวนะคะภาครัฐเองควรประเมินผลกระทบและสร้างกระบวนการส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสียสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ลดผลกระทบนะคะรวมถึงสิ่งสำคัญเนี่ยกระแสต่อต้าน CPTPP นะคะ KKPResearch มองว่าส่วนหนึ่งก็มาจากความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อในภาครัฐระดับต่ำและการสื่อสารในนโยบายที่ไม่เพียงพอนั่นเองนะคะดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องสื่อสารให้เข้าใจถึงโปรและคอนด้านดีด้านไม่ดีที่เกิดขึ้นรวมถึงเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบด้วยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราไม่เข้าโอกาสที่จะสูญเสียมีมากกว่าด้วยค่ะ